เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นดังของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ ล็อบโบทึ่งดิอาซฟอร์มสุดยอดแม้ยังอ่อนด้านสื่อสาร คล็อปหวังซาลาห์ไม่เจ็บหนักลุ้นคัมแบ็กบู๊ปืนเกมตกค้าง ห่างชั้นกันเกินไป พอตเตอร์รับไบรตันต้านหงส์ไม่อยู่ มันไม่ใช่ทาง มาเน่เผยไม่ชอบใช้ชีวิตแบบซุปตาร์ สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ ล็อบโบทึ่งดิอาซฟอร์มสุดยอดแม้ยังอ่อนด้านสื่อสาร แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายขาลุยของหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซปีกจอมพลิ้วชาวโคลอมเบียที่เพิ่งย้ายมาจาก FC ปอร์โตในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา จะยิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกว่านี้ได้อีก หากเจ้าตัวสามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมด้วยภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี รวมทั้งปรับตัวเข้ากับทีมได้แบบ 100% หลังจากที่ดิอาซโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และทำ1ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่หงส์แดงบุกไปอาจเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ถึงถิ่น2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ถึงแม้เพิ่งจะมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ได้ไม่นานเท่าไหร่นัก แต่ดิอาซก็ได้รับเสียงชื่นชมกันอย่างมากมาย กับการที่สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว และทำผลงานได้ดีทันที ซึ่งโรเบิร์ตสันมองว่าความยอดเยี่ยมของสตาร์ดังชาวโคลอมเบียวัย 25 ปีผู้นี้ จะไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน เขาพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้เลย เขายังไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดด้วยซ้ำ ผมเลยต้องพึ่งพวกนักเตะที่สามารถพูดภาษาสเปนิชได้เพื่อช่วยสื่อสารกับเขา โรเบิร์ตสันกล่าวกับ BT Sport สื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษ ผมคิดว่าเขากำลังเรียนรู้อยู่ เขากำลังทำความเข้าใจว่าผมต้องการ บอลตรงไหน และผมจะผ่านบอลไปตรงไหนในกรอบเขตโทษ เราทั้งคู่เข้าขากันได้ดีมาก ความสัมพันธ์ต่อกันก็ยอดเยี่ยม และมันจะยิ่งดีกว่านี้เมื่อเขาปรับตัวได้ดี เข้าใจภาษาอังกฤษและคุ้นเคยกับทีมเป็นอย่างมากขึ้นกว่าเดิม คล็อปหวังซาลาห์ไม่เจ็บหนัก ลุ้นคัมแบ็กบู๊ปืนเกมตกค้าง เบื้องหลังศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปคว้าชัยเหนือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ถึงถิ่น2-0 จากการทำประตูของหลุยส์ ดิอาซและจุดโทษของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำให้หงส์แดงเก็บเพิ่มเป็น 66 คะแนนจากการลงเล่นไปทั้งหมด 28 นัด อยู่อันดับที่ 2 ของตารางตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แข่งเท่ากันเหลือเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น ส่วนนกนางนวลมี 33 คะแนนเท่าเดิมหลังอันดับที่ 13 ต่อไป อย่างไรก็ตามสาวกเดอะค็อปมีเรื่องที่จะต้องให้ลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อโมฮาเหม็ด ซาลาห์สตาร์ตัวเก่งของทีม เกิดได้รับอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 63 จนต้องเปลี่ยนตัวกับดิโอโก้โชตาซึ่งต้องลุ้นกันว่าจะมีอาการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใด และจะพร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างที่จะยกพลออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลในคืนวันพุธที่ 16 มีนาคม เวลา 3:15 น.ตามเวลาประเทศไทย เพื่อลุ้นเบียดแย่งตำแหน่งจ่าฝูงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือไม่ ด้านเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือคนเก่งของทีม ออกมาพูดถึงอาการของซาลาห์โดยไม่เอ่ยถึงเรื่องการต่อสัญญาที่เพิ่งจะมีประเด็นขึ้นมาก่อนเกมว่า เราต้องมาดูกันอีกทีว่าแม้ตัวเขาจะคิดว่ามันไม่หนักหนาเท่าไหร่นัก แต่เมื่อคุณได้เห็นว่าโมซาลาห์นั่งลง ย่อมมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติและไม่สมบูรณ์ 100% อย่างแน่นอน ผมคิดว่ามันเกิดจากจังหวะก่อนหน้านี้ซึ่งเขายิงไปแล้วโดนบล็อก และผมคิดว่าเขาน่าจะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเล็กน้อย ทั้งนี้ซาลาห์ที่เหลือสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ยิงประตูที่ 20 ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลก็ทำประตูครบ 2,000 ประตู พอดิบพอดีในยุคของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากดิวิชั่น 1เดิมเมื่อปี 1992 และในตัวซาลาห์เองก็ยังทำสถิติยิงประตูในลีกได้หลัก 20 ประตูขึ้นไป ถึง 4 จาก 5 ฤดูกาลที่ดาวเตะชาวอียิปต์ทำได้ในชุดยูนิฟอร์มของหงส์แดงอีกด้วย ห่างชั้นกันเกินไป พอตเตอร์รับไบรตันต้านหงส์ไม่อยู่ แกรแฮม พ็อตเตอร์ ผู้จัดการทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยอมรับว่าทีมตนยากที่จะรับมือกับทางลิเวอร์พูลได้ไหว หลังจากที่ทัพเดอะซีเกิลเปิดรังเอเม็กซ์สเตเดียมแพ้ให้กับหงส์แดงไป 0-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา ไบรตันออกสตาร์ทเกมนี้ได้ดี แต่กลายเป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 19 จากหลุยส์ ดิอาซก่อนที่ทีมเยือน จะมาได้ประตูย้ำชัยชนะในนาทีที่ 61 จากการสังหารลูกจุดโทษของโมฮาเหม็ด ซาลาห์จากการปราชัยในเกมนี้ทำให้ไบรตันแพ้เกมลีกติดต่อกันเป็นนัดที่ 5 โดยปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับที่ 13 ของตารางพรีเมียร์ลีกโดยมี 33 คะแนนจากการลงเล่นไปทั้งหมด 28 นัด ยังคงคิดว่าในเกมตอนยังมีสกอร์ตามหลัง 0-1 หลังจากจบครึ่งแรก แต่ช่วงครึ่งหลัง ในหลายๆ อย่างไม่เข้าที่เข้าทางสำหรับเราเลย แถมยังต้องมาเสียจุดโทษอีก ผมคิดว่าเรากดดันพวกเขาและปั่นป่วนพวกเขาได้พอสมควร การตอบสนองของเราทั้งเกมถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เมื่อมาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งเอามากๆอย่างลิเวอร์พูลแล้ว ผมคิดว่าเรายังไม่ดีพอที่จะไปต่อสู้กับพวกเขาได้ พอตเตอร์ เปิดใจหลังจบเกมดังกล่าว มันไม่ใช่ทาง มาเน่เผยไม่ชอบใช้ชีวิตแบบซุปตาร์ ซาดิโอ มาเน่ปีกตัวจี๊ดของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้กล่าวว่าตนเองไม่ได้ชอบใช้ชีวิต ที่หรูหราอลังการแบบนักฟุตบอลทั่วไปเท่าไหร่นัก และยอมรับว่าได้ติดตามโซเชียลมีเดียของคริสเตียโน โรนัลโดและเนย์ม่าร์ สองซุปตาร์แห่งวงการลูกหนัง แต่ยืนยันว่าไลฟ์สไตล์สองคนนี้ไม่เหมาะสมกับตัวเองเท่าไหร่นัก ซาดิโอ มาเน่ที่ตอนนี้รั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวนประตู 12 ประตู ได้เผยว่าตนเอง ยังห่างไกลจากไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา และขอบคุณชีวิตในวัยเด็กที่ทำให้ตัวเขานั้นมีทัศนคติที่อ่อนน้อมถ่อมตน ผมไม่ได้ต้องการให้ตัวเองเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ใคร แต่มันเป็นเรื่องจริงที่มีค่านิยมในวงการฟุตบอลที่กวนใจผมเล็กน้อย เมื่อเทียบกับสิ่งที่ผมได้รับการเลี้ยงดูมา มาเน่เผยกับเลอกิฟ แต่แทนที่จะไปวิจารณ์อะไรนั้น ผมเลือกที่จะพาตัวเอง ถอยห่างออกไป หลักๆคืออย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไร และผมเชื่อว่าตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้นสำหรับเด็กๆที่มาจากเมืองเล็กๆ นี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วล่ะ นอกจากนี้มาเน่ยังถูกถามเรื่องว่าจะมีวิถีชีวิตคล้ายกับเนย์ม่าร์หรือคริสเตียโน โรนัลโดหรือไม่นั้น ปีกตัวเก่งของหงส์แดง ก็ตอบแบบแน่วแน่ว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเข้ากับตัวผมเลยแม้แต่น้อย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ